ไม่รู้ไงเพราะว่า
ไปดูกัน แกะโซ่ออกแล้วหนีไหม ไปดูกันเลย ทำท่าเหมือนจะไปจ้า ทำท่าเหมือนจะไป โอ้ยไปไป
ไม่ไปไม่ไป
สรุปไปหรือไม่ไป ตามกันไปดู วันนี้เราแกะโซ่ออกให้ค่ะ เพื่อที่จะทำการคลายโซ่ เพราะว่าโซ่เกลียวมันพันกันค่ะ มาทำการพันเอาคลายเกลียวออกเพื่อให้โซ่ยาวขึ้นเนาะ มาดูพี่จ๋อไปไหม นั่งรอจ้า นั่งรอนะ นั่งรอ ดูเราคลายโซ่ให้แล้วนะจ๋อนะ มันจะได้เดินเล่นได้ไกลขึ้นนะ นั่งรอนะ นั่งรอคลายเกลียวให้อยู่จ้า นั่งมอง นั่งมอง โซ่คอมันพันกันมันสั้น เราทำการคลายเกลียวให้จ้ะ ไปคลายเกลียวตั้งแต่ต้นเสาเลย ไปทำการคลายเกลียวจ้ะ นั่งรอนะจ๊ะ จ๋อจ๋า นั่งรอจ้ะ นั่งรอนะ คลายเกลียวให้อยู่นะ มองรอ นั่งรอจ้ะ ถามว่าหนีไหม ไม่หนีหรอกนะคะ เขาก็แค่ไปเดินเล่นที่บ้านเพื่อนค่ะ ไปสองหลังสามหลัง สุดท้ายเขาก็กลับมาจ้ะ แล้วเขาก็ถ้าไม่มาตรงนี้ก็ไปอยู่ที่ป่าหลังบ้าน ก็ไปเอามา เขาก็มาเหมือนเก่า เพราะเขาหากินเองไม่เป็นจ้ะ คลายเกลียวละ โซ่จะได้ยาวขึ้นนะ เดินเล่นได้ไกลๆ